คือต้องใส่อันเนี้ยลงไปข้างในนะ สีดีแบบชัดจริง ลองดมไหมหรือว่า นี่แหละคือสิ่งที่ฉันต้องการของจริงทุกคนทำให้มันงอเข้าไปใช่ไหมทุกคน มันจะทำให้แบบแล้วถ้ามันไม่ได้ขึ้นมาจริงๆทำไงวะ โอเคทุกคนกลับมาอีกครั้งนะกับการแกะพัสดุไคว่ตี้ เย้ อันนี้นะทุกคนจะเป็น EP ที่ 2 แล้วนะทุกคนที่เราจะมารีวิวสินค้าที่เราแกะพัสดุไคว่ตี้ของ EP แรกไปนะทุกคน โอเค ก่อนอื่นเลยนะ ก่อนที่เราจะมาแกะรีวิวสินค้าให้ทุกคนดูนะว่าเราไปสั่งอะไรมาแล้วใช้แล้วเป็นยังไงนะทุกคน ก็ถ้าใครชอบนะทุกคนก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะทุกคนที่ช่อง Suxin Story นะทุกคน เพื่อที่ซูซินเนี่ยจะได้มีคลิปหลายๆหลายๆอย่างที่ให้ทุกคนดูเกี่ยวกับจีน หรือว่าเราไปทำอะไรที่ไหน หรือว่าพาไปเที่ยวต่างๆนะทุกคน ก็สามารถช่วยกัน support โอเคทุกคนแล้วเราก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่าว่าเราจะรีวิวอะไรให้ทุกคนดูในตอนนี้นะ ไปกันเลย อันนี้ก่อนละกัน นี่ อันนี้จะเป็นเอาไว้ทำความสะอาดหูนะทุกคน เวลาที่เราแบบว่าใส่พวกต้มหูอะไรพวกนี้นะที่มันจะมีแบบว่าสิ่งสกปรกอะไรเวลามันอยู่ข้างในหูอย่างนี้ใช่ปะเราก็จะเอาอันเนี้ยทำความสะอาดหู เรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะใช้ได้จริงหรือเปล่า หรือว่ามันแค่แบบโจ๊กหรือว่าแค่แกงนะทุกคน นี่มันจะให้บีบตรงนี้ขึ้นมาใช่ไหม จะมีก้านที่เอาไว้ทำความสะอาดรูหูนะทุกคน แล้วก็จะมี น้ำยาเอาไว้ทำความสะอาด แต่อันนี้เหมือนเขาไม่ได้ให้มานะทุกคน ในนี้เขาไม่ได้ให้มา คือต้องใส่อันเนี้ยลงไปข้างในนะทุกคน เต็มอยู่นะ ที่ใส่อ่ะ เห็นไหมไม่รู้ แต่เต็มอ่ะ ตรงนี้ อันนี้แบบรีวิวแบบเรียวๆเลย แบบว่า <laughs> อยากจะลองมาหลายรอบแล้ว แต่แบบว่าไม่แน่ใจว่ามันใช้ได้จริงไหม แล้วก็ไม่ได้กดสั่งสักทีนะทุกคน มาดูก่อน นี่ซูมหน้าใหญ่มาก แป๊บนึงนะ นี่นะทุกคน เป็นอย่างนี้ สกปรกอยู่นะ วันนี้ไม่ได้แต่งหน้ามานะทุกคน หน้าก็จะสดๆ <laughs> หน้าก็จะสดๆหน่อยนะทุกคน โอเค โอเค แกะเรียบร้อยแล้วนะทุกคน ขอดูกระจกนะ มันอาจจะไม่ได้มองกล้องนะ ขอดูกระจก นี่ทุกคนเห็นไหม มันจะแบบว่าเป็นดำๆอ่ะ เห็นที่รูปะ มันจะเป็นดำๆแบบเนี้ย แล้วเรารู้สึกว่า มันไม่สามารถที่จะแบบใช้สำลีหรือว่าอะไรเช็ดทำความสะอาดออกมาได้ทุกคน แล้วเราก็จะเอาอันเนี้ย จะดึงก้านมันออกมานะทุกคน อันนี้ แล้วเราก็จุ่มน้ำ 1 2 3 ลงไป เอาสีเขียว ด้านสีเขียวนะทุกคน ใส่เข้าไปในรูต่างหูนะทุกคน โอเค เดี๋ยวขอลองใส่ก่อนนะทุกคน เริ่มละใส่เข้าไปได้แล้วทุกคน แล้วก็ดึงจากข้างในดึงจากข้างหลังอะเนาะทุกคนดึง เฮ้ย ก็ได้อยู่นะ ข้างบนไม่ค่อยมีอะไรออกมานะทุกคน แต่มันก็เหมือนแบบช่วยลดกลิ่นอะไรพวกนี้กลิ่นมันก็แบบ หายบ้าง เล็กๆน้อยๆนะทุกคน ทุกคนเราต้องลองดมไหมหรือว่า แต่มันก็ไม่ได้กลิ่นนะ แต่มันก็ไม่ได้แบบว่าสกปรกเท่ากับไอ้รูแรกที่เราใส่เข้าไปอ่ะ ก็ถือว่าหายนะทุกคน หายคับข้องใจ หายแบบความสงสัยความอยากรู้อยากเห็นว่ามันได้ผลจริงไหมนะทุกคน โอเคทุกคนแล้วเดี๋ยวเราไปดูรีวิวอันที่2กันดีกว่าว่ามันคืออะไรเนาะ โอเคทุกคนแล้วอันต่อไปที่เราจะรีวิวนะทุกคนก็คือน้ำตบแล้วก็เป็นเนื้อครีมเอาไว้ทาหน้านะทุกคนของแบรนด์ชิเซโดค่ะ เป็นน้ำตบแล้วก็เป็นเนื้อครีมนะทุกคน เรามาดูอันนี้ก่อนเป็นน้ำตบนะทุกคน ไป แต่อาจจะไม่ได้ทาหน้าให้ดูนะว่าจะลองทาที่มือให้ดู ดูนี่นะ เนื้อมันก็จะแบบว่า ใช้เพื่อให้มันแบบว่าผิวชุ่มชื้นอะไรอย่างเงี้ย กลิ่นหอมมาก กลิ่นหอมชอบ ซึมเข้าสู่ผิวไม่เหนอะหนะนะทุกคนอันเนี้ยมันจะแบบว่าไม่เหนียวไม่เหนอะหนะสักเท่าไหร่ ส่วนตัวนี้จะเป็นเนื้อครีมเอาไว้บำรุงผิวหน้านะทุกคน พอรอน้ำตบให้มันแห้งเซ็ตตัวแล้วใช่ไหมทุกคนแล้วเราก็เอาอันเนี้ยทาลงไป เนื้อก็จะประมาณนี้ เนื้อ แล้วเราก็ทามันลงไป ทำให้ผิวชุ่มชื้นนะทุกคน กลิ่นหอมมาก <sighs> หอมมาก ชอบ ชอบประมาณนี้ อันนี้คือไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ใดๆนะทุกคน อันนี้ก็คือรีวิวให้ดูเฉยๆ แต่ว่าถ้าสมมติว่าลูกค้าอยากเข้าก็เข้าได้นะคะ <laughs> ส่วนตัวนี้จะเป็นน้ำหอมของ Hermes นะทุกคน เป็นขนาด 30 ml แต่ว่าเราจะไม่ได้เปิดรีวิวให้ดูนะทุกคน เพราะว่าอันนี้เราจะเก็บเอาไว้เผื่อเป็นของขวัญหรือว่าในวันสำคัญต่างๆนะทุกคน ไว้ให้กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ให้เขาไปแกะเองนะทุกคน โอเคทุกคนต่อไปเรามารีวิวนี่ เป็นเหมือนไฮไลท์นะทุกคน เอาไว้ไฮไลท์หน้าให้มันพุ่งออกมานะทุกคน เป็นของแบรนด์ที่จีนนะทุกคน ตอนนี้เหมือนเขาดังอยู่ใน TikTok อยู่ในโตยินนะทุกคน แพ็กเกจก็คือสวยตามท้องเรื่องเนี่ย สีดำดูดี อันนี้จะเป็นเบอร์ 01 นะทุกคน เปิดยาก เปิดออกมาก็จะประมาณนี้นะทุกคน นี่ เนื้อสีจะออกแนวชมพู แล้วก็เป็นเนื้อแบบว่าสีครีมแบบสีเนื้อนะทุกคนนิดๆแต่ไม่ได้กับขนาดนั้นนะ เรามารีวิวให้ดูนะทุกคน เป็นสีชมพูก่อนละกัน 2 3มันจะเป็นอย่างนี้นะทุกคน จึ๊บ ก็ นะลองอีกหนึ่งที เห็นไหม สว่างไปไหม ลองอีกสีหนึ่งให้ แบบนี้นะทุกคน คือเนื้อสีชมพูอ่ะ มันจะแบบว่าออกแนวแบบ ไม่ smooth นิดนึง แต่ว่าเนื้อสีของอันเนี้ยจะ smooth นิดนึง คืออารมณ์เหมือนแบบว่าทาตัวข้างล่างก่อน มันก็จะออกแนวแบบเป็นสีขาวๆ อย่างเงี้ย แต่ว่ามันจะไม่ glow แต่ถ้าเป็นสีชมพูอ่ะ พอทาไปปุ๊บ มันก็จะมีความ glow นิดนึงนะทุกคน แต่ถามว่ามันเงาพุ่งแบบเหมือนมี glitter ขนาดนั้นไหมอ่ะ คือเราแค่รู้สึกว่ามันยังไม่ขนาดนั้นนะ โอเคทุกคนต่อไปเรามาดูไฮไลท์ตัวนี้กันดีกว่านะทุกคนนี่ แพ็กเกจเขาสวยมาก ดูสิ เป็นโฮโลแกรม สวยๆ เก๋ๆนะทุกคน ออกมาก็จะเป็นอย่างงี้ นี่ สวยนะ เราว่ามันโอเคนะ เป็นโฮโลแกรมแบบนี้ แพ็กเกจเขาก็แบบว่า แข็งแรง ดูดีนะ ไม่ไก่กานะ นี่ สีแบบว่า อันเนี้ยคือไฮไลท์ของจริง glow แบบ glow เลยอะ3ที เมื่อกี้ เดี๋ยวนะ อันนี้คือปาดไปแล้วนะ 3ที คือสีแบบติดมาก เดี๋ยวลองเอานิ้วนี้ปาดให้ดูอีกทีหนึ่ง 1 2 3 นี่ ชัดมาก ตรงนี้นะ ตรงนี้เนาะ โอเค คนรอบเดียว ปึ้งเลย เงามาก โห สุดยอด สะใจสุดๆ อย่างนี้ อีกนิ้วหนึ่ง ปาดเข้าไป จึง ปึ้ง เงา วิ้งวัง ถือว่าโอเคนะทุกคน ในโตอินอันเนี้ยก็ดังเหมือนกัน อีกอันนึงที่อยากจะรีวิวให้ทุกคนดูก็คืออันนี้ นี่นะทุกคน เป็นเบอร์ 02 มันเอาไว้ทาสำหรับริมฝีปาก แต่เห็นที่เขาใช้อ่ะ สีเบอร์นี้สวย ก็เลยลองมาใช้ดูนะทุกคน ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบนี้ เขาจะมีแปรงให้อีกอันนึง เอาไว้ blend ขอบปากนะทุกคน นี่ อาจจะต้องย้ำหลายรอบหน่อยไม่ได้กดแรงมากอะเพราะว่ากลัวมันหักนะทุกคน มันก็จะเป็นสีชมพูตุ่นๆน่ารักสดใสนะทุกคนคือตัวเนี้ยที่เห็นนะทุกคนมันในคลิปเขาอะที่สาวโตอินเขาเอาอันเนี้ยไปทาอยู่ที่ขอบตาตรงเนี้ยทุกคน คือมันเหมือนแบบจะช่วยเปิดหางตาให้มันแบบว่าโตขึ้นมันสว่างขึ้นนะทุกคน ส่วนอันนี้เป็นเอาไว้เขียนตรงนี้เหมือนกัน Dolly Eye แล้วก็ตรงนี้เหมือนกันกรีดได้เหมือนกัน เป็นหัวเล็กมากทุกคนนะก็เอาอันเนี้ยเข้า มันก็จะทำให้แบบว่าไอตัวเนี้ยมันทำให้มันงอเข้าไปใช่ไหมทุกคน มันจะทำให้แบบว่าเขียนง่ายขึ้นไม่เลอะไม่เกะกะอะไรเงี้ย ต่อไปเป็นตัวนี้นะทุกคน เดี๋ยวให้ดูแพ็กเกจเขาข้างใน ของที่จีนนะทำออกมาน่ารักมาก อันนี้ ทำออกมาแบบ พลาสติกหนา เหมือนกลัวของแตก แพ็กเกจ เป็นไง น่ารักไหม เป็นสีเบอร์01นะทุกคน อันนี้จะเป็นสีน้ำตาล นี่ ทุกคนดูข้างในเขาดีแบบว่า น่ารักมาก เห็นปะ แล้วแบบว่าไม่กระหลงปงนะ ไม่ไก่กานะ เนี่ย ดูดิ เนี่ย มาเรามาลองเทสกันว่าสีแน่นไหมนะ ลองจากสีเบอร์นี้ก่อนเลย 1 2 3 ปาดปึ้ง ปึ้ง หืม กลิ่นใดๆคือก็หอมอยู่นะทุกคน ไปอันที่สอง 1 2 3 ปาด ชัดนะ ถือว่าชัดไม่เล่นๆนะทุกคน สีเขาชัดอยู่นะ ปึ้ง แต่กลิ่นเขาหอมมากนะทุกคน กลิ่นแบบช็อกโกแลตอะ <laughs> กลิ่นแบบเป็นช็อกโกแลตเลยอะ อ่ะ อันนี้ 2 3 บาทนะ สีที่5 สวยอะ 1 2 3 โอ้ my อะ โอ้ my god และอีก2สีเป็น glitter นะทุกคน 1 2 ไม่รู้ทุกคนเห็นไหม แสงอาจจะขาวไปหน่อยนึง เรามาลองอันนี้กันนะทุกคน 1 2 สีดีแบบชัดจริง อันนี้แค่แบบปาด2ที 3ที ก็คือเข้ม ต่อไปเป็น แปรงแต่งหน้าทุกคน นี่นะทุกคน ทั้งหมดนี้คือ 10 ชิ้นนะทุกคน ราคาจะอยู่ตามข้างล่างเลยนะ เขาให้มาทั้งหมด 10 ชิ้นพร้อมกระเป๋าเลยนะทุกคน เราจะบอกว่าขนแปรงเขาอะ นุ่มมาก นุ่มแบบนุ่มเลยอะแล้วเขาก็มาให้พร้อมกับกระเป๋าใช่ไหม ก็ใส่เข้าไป จบ 1 2 3 เห็นปะ ดีอยู่นะ เราว่า กระจายตัวได้ดี สีไม่ค่อยเกาะ มันไม่เกาะกันเป็นก้อนอยู่แถบใดแถบหนึ่งนะทุกคน อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งนะที่เราซื้อมานะทุกคน มันเป็นหวีเอาไว้หวีผมแบบว่าไม่ทำให้ผมติดกัน แล้วก็เวลาหวีทำให้ไม่เจ็บผมไม่หลุดร่วงง่ายนะทุกคน หัวแบบยุ่งยุ่งเซอร์เซอร์เลยเนาะ อย่างนี้ผมเป็นอย่างนี้นะทุกคน เรามาลองใช้แปรงอันนี้หวีแล้วมันจะเรียบเร็วจะเจ็บไหมนะ ลอง 1 2 3ไม่ติดไม่แบบว่า คือมันติดอะมันก็ติดแหละ แต่ว่ามันไม่ได้ติดถึงขั้นแบบว่ามันหยุดไปเลยอะทุกคน สองข้าง ก็ดีอยู่นะ เราว่า หวีแล้วไม่เจ็บหัวอะ เห็นปะ ลงสุดทุกอัน ไม่ต้องใช้แรงก็ ไม่เจ็บเลยอะ แต่ถ้าถามว่ามันดีไหม เราว่าโอเค สำหรับคนที่แบบว่าผมแห้งแล้วแบบว่าหวีไม่ไป แทบไม่มีผมติดอยู่ที่หวีเลยอะ มีแค่อะเส้นหนึ่ง หมดละ ส่วนตัวนี้เป็นพับนะทุกคน ตัวนี้จะเป็นพับที่เขาดังเหมือนเจ้ารู้ซื้อใช้หรือใครสักคนนี่แหละเขาใช้นะทุกคน ในนี้เขาจะมีให้อยู่ประมาณ10ชิ้นมั้ง มีชิ้นเล็ก2อันนะทุกคน นี่ชิ้นเล็ก2อัน แล้วก็จะมีเป็น2อัน เอ้ย3อัน เป็นแบบขนาดกลาง แล้วก็เป็นขนาดใหญ่1อันนะทุกคน ลองเป็นอันเล็กนี้แล้วกัน นี่ก็มีที่เสียบให้ตรงนิ้วนะทุกคน นี่ ได้เลย เฮ้ย ของจริง อุ้ย ของจริง เดี๋ยว ของจริงทุกคนดี ดีจริง เนียนกิฟเลยอะเนียนไวมาก ไม่รู้ทุกคนเห็นไหม แต่อยากให้ทุกคนเห็นว่าไอ้ที่เราทาไปเมื่อกี้หายไปแล้วอะ ไม่เป็นคราบ ไม่ทิ้งคราบเลยอะ โอเคก็จบไปแล้วนะกับการรีวิวสินค้าไคว่ตี้นะทุกคน ถ้าใครสนใจนะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจนะ ก็ถ้าใครอยากให้ทำต่อไปนะทุกคนก็ส่งข้อความหรือว่าส่งแสดงความคิดเห็นมากันได้ใต้คลิปข้างล่างเลยนะทุกคน โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะทุกคน แล้วไว้เจอกันใหม่ว่าคลิปต่อไปเราจะทำอะไรให้ทุกคนดูนะทุกคน บ๊ายบาย อันที่สองว่าเรา จะรีวิวอะไรทุกคน อันนี้นะทุกคน ทั้งสองตัว อันนี้จะเป็นทั้งสอง <laughs> คนบอกว่าไม่อยากเข้ากล้องนะ แต่ว่าเดินผ่านไปผ่านมาผ่านไป ยีเลยไหมยีหัวเลยไหม กูก็เทสเกิน ฉันก็ แล้วถ้ามันไม่ได้ขึ้นมาจริงๆทำไงวะ